ทำไมวันนี้รู้สึกหมดแรงจังนะ อืม ขอนอนต่ออีกห้านาทีละกัน นี่คือบอส ชีวิตของเขาดูจะขี้เกียจป่วยง่าย และหมดแรงอยู่ตลอดเวลา เขารู้สึกเหนื่อยง่าย ไม่มีสมาธิง่วงนอน และบางครั้งก็เครียดโดยไม่มีเหตุผล วันหนึ่งบอสคิดว่า ถ้าลองออกกำลังกายดูบ้างล่ะ การเริ่มต้นอาจจะยากแต่บอสไม่ยอมแพ้ บอสทั้งเตะฟุตบอล ปั่นจักรยาน คาร์ดิโอด้วยตัวเอง เวลาได้ผ่านไป สองถึงสาม สัปดาห์ เมื่อเวลาผ่านไปบอสเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง บอสมีพลังงานมากขึ้น สมาธิดีขึ้น และที่สำคัญ เขามีความสุขมากขึ้น ออกกำลังกายวันละนิดชีวิตเปลี่ยน สุขภาพคือสมบัติที่แท้จริง สิ่งที่เราได้เห็นในวันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการเริ่มต้นเล็กๆ ที่นำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น การออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงลดความเครียด และเพิ่มสมาธิในทุกด้านของชีวิต ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีเริ่มต้นออกกำลังกายนี่คือสามเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเริ่มได้ง่ายขึ้น เริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่นวิ่ง สิบ นาทีต่อวันแล้วค่อยๆ เพิ่มเวลา การเริ่มจากสิ่งที่คุณทำได้จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกท้อแท้ การสร้างกิจวัตรช่วยให้การออกกำลังกายกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคุณ อย่ารอช้าทุกการเคลื่อนไหวคือการลงทุนในสุขภาพของคุณ